ผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับจ่าสิบเอกดอนชัยทาธิ
ทีทีเด็ดเก้าเก้า ห้าเจ็ด ดงทองนะครับยี่สิบปีครับนักชกจานะครับนี่ท่านประธานดิ่งของสวนภูริ ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย สุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์หรือว่าที่ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้า
ขยับเข้าไปแล้วครับ โอ้หมัดขวาครับ
กล้าพยัคฆ์พอโดนเบียดนี่ก็ต้องมาชกในเกมตั้งรับแล้วครับมีหมัดขวามีศอกลูกเตะขาคอยสกัดเอาไว้หนักๆแรงๆเหมือนกันเอาละครับดูนะครับคู่นี้นี่ใครชิงเดินนี่ดูได้เปรียบเลยนะครับทองเองก็อาวุธก็ถือว่าหนักแรงใช้ได้นะครับโดยเฉพาะแข้งขวาเบียดเข้าไป โอ้โหกล้าพยัคฆ์ตัวเล็กกว่าแต่ว่าจะขึ้นบนโหนเอาแล้วครับแลกกันแบบนี้นะครับทั้งหมัดทั้งศอกเลยครับใครดีใครอยู่แล้วครับแลกกันแบบนี้
โอ้อันนี้ยกสองหรือยกสี่ครับเนี่ยยกสองนะ <laughs> โอ้แลกกันแบบนี้ใส่กันแบบนี้ครับ เหมือนอย่างที่พี่บอลเนี่ยพี่อาลีพูดไว้ครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับ ครบห้ายกหรือเปล่าครับใส่กันแบบนี้หมดยกที่สอง
สร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายและสำหรับท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดนะครับให้ทดลองใช้สบู่สุกสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุกสกินสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือว่าที่ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า ขอบคุณกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับความเดือดแล้วนะครับเปิดเกมกันเต็มตัวนะครับคู่นี้มาดูว่าทองเองก็พยายามจะเบียดนะครับต่อยหมัดสับศอกแล้วก็จะปล้ำในกล้าพยัคฆ์ก็มีแข้งขวาหมัดขวาแล้วก็ศอกคอยบวกอยู่ตลอดเอาละครับโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนทองแต่ก็พยายามจะเบียดอยู่วงในในนี่ดูว่าทองจะได้เปรียบแล้วครับแต่ว่ายังประมาทไม่ได้กล้าพยัคฆ์นั้นออกหนักๆแรงๆนะครับหมัดศอกนี่ยังถือว่ายังอันตรายอยู่ครับ
โอ้นี่หมัดหนึ่งสองมาครับ นี่หมัดคืนเหมือนกันศอกมาครับ อย่างที่พี่อาลีว่าครับกล้าพยัคฆ์ออกหนักๆแรงๆครับส่วนวันนี้ทองเองก็มาแบบ ไม่ให้เจาะง่ายๆอ่ะ แข็งแรงเหมือนกันครับ คอยต้านลูกหนักลูกแรงของกล้าพยัคฆ์หมัดขวามากล้าพยัคฆ์พยายามทุบทองขยับเดินครับโอ้โหยกมาลูกนี้ยกมาลูกนี้แล้วก็ลอยอีกลูกหนึ่งครับจังหวะเข่าจังหวะยาวๆของทองครับจับได้เททิ้งซะเลย
มาแรงขึ้นมาแล้วแรงขึ้นมาแล้วทองโอ้ยนี่ครับมาโอ้ยนี่ครับว้ากำลังพาดหัวดีๆโดนตัดล้มลงไปไม่เป็นไรเครื่องติดแล้วทองเครื่องติดแล้วครับ
นี่นะครับแลกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆแล้วครับคู่นี้ความหนักแรงนะครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่กล้าพยัคฆ์ก็โดนนะครับทองก็โดนเข้าไปหนักๆแต่ว่าให้ชิงเดินทีมงานนี่สั่งเดินอย่างเดียวแล้วนะครับทองไม่ให้ถอยพอช้านี่มีสิทธิ์โดนโอ้โหบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกครับ
ไม่เอาเซอย่าอย่าว่านอนสอนง่ายครับบนเวทีครับอย่าว่านอนสอนง่ายครับ อ่า ล็อกไว้กดมาตั้งกำแพงครับ กล้าพยัคฆ์ก็อาศัยความแรงอาศัยลูกแข็งแรงนะครับ ขยับเข้าไปครับกล้าพยัคฆ์หมัดลำตัวแล้วก็ขึ้นใบหน้าลอยลำตัวอีกแล้วลำตัวอีกแล้วทองก็พยายามบวกศอกเลยครับแทงไว้เสียบไว้กล้าพยัคฆ์เตะขวาทองเตะซ้าย ขยับเข้ามาครับวงใน วงในตีไม่ตีครับแหมตั้งกำแพงไว้เจอหมัดเจอหมัดเจอหมัด เตะขวาคืนเอาบวกหมัดบวกหมัดซ้ายสับศอกขวาครับกล้าพยัคฆ์ หมัดขวาไปครับ โอ้ดูครับ อ่า คิดปุ๊บแกออกปั๊บเลยครับกล้าออกกล้าบวกกล้าแลกแล้วครับกล้าพยัคฆ์พักแป๊บเดียวครับ
นะครับขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกที่สี่นะครับทีมงานของทองเองก็สั่งเดินนะครับให้เบียดเข้าไปนะครับปล้ำในอย่างเดียวมาดูว่ากล้าพยัคฆ์ก็จะชิงเดินเอาจับได้เริ่มจะเสียบได้เหมือนกันแต่ว่าตัวเล็กแต่จะขึ้นบนนะครับอาศัยความแข็งแรงเลยครับกล้าพยัคฆ์เอาละครับต้องมีศอกมาเสริมด้วยแล้วนะครับทองมาดูวงในดูจังหวะการจับอยู่ที่การยืนระยะใครแข็งแรงกว่ากันแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เพราะว่ากล้าพยัคฆ์ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับวงในพยายามจะขึ้นบนพยายามจะไล่แขนสู้แล้วครับ
อ่ะยกสามแผ่วครับยกนี้ต้องเรียกมาทุกสภาพกำลังแล้วล่ะครับทองครับ ส่วนกล้าพยัคฆ์แกก็ออกหนักๆแกก็นวดไปเรื่อยครับ เดี๋ยวดูครับว่าทองจะยกระดับเกมของตัวเองมาได้ดีขนาดไหนครับเจอศอกอีกแล้วเจอศอกอีกแล้วครับเจอลูกต่อยท้องครับหมัดขวาทิ้งคืนไปครับทองศิษย์เจริญทรัพย์แทงขวากล้าพยัคฆ์รวบเลยตีครับบินคืน ในครับนี่ครับแม่จังหวะบิดเลยครับ แข็งแรงกว่าครับกล้าพยัคฆ์
โอ้ยมามีโอ้ยมาลำตัวแล้วก็สลับศอกขึ้นบนอือหือ โอ้โห ว่าทองเหนื่อยไม่ได้นะครับเหนื่อยไม่ได้ครับมาแต่ใจแกนี่สู้ครับเดินเดินเดินแต่ว่ามาเหมือนจะเดินเข้าไปโดนครับเพราะฉะนั้นนี่ครับมาต้องแบบนี้ต้องแบบนี้มัดศอกนำไปโอ้ยมา เสียจังหวะเสียจังหวะ เอฟซี
ต้อง
ฝ่ายแดงใจหายเลยครับพี่อลี
ต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วนะครับทองเพราะว่าไปยืนรับนี่แล้วกล้าพยัคฆ์นี่กล้าออกนะครับเป็นมวยที่กล้าออกอาวุธนะครับต่อยท้องต่อยหน้าเตะจอยางทองก็มีศอกถือว่าใช้ได้พยายามจะเบียดโอ้พอแทงเข้าไปนี่ก็โดนหมัดบวกเลยนะครับเอานี่นะครับแลกกันแบบนี้โอ้โหสนุกเร้าใจเลยครับเกมการชกนี่ไม่มีใครยอมใครจริงๆฝ่ายน้ำเงินทองเองทีมงานก็สั่งเดินนะครับสั่งให้เดินอย่างเดียวเอามาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ
อ่า ขวางหน้าเสียบไม่เสียบครับโดนแทงมาก่อนครับทองครับพยายามบิดอ้าวเทเอาจนได้ครับ เดินเข้าไปลุยเข้าไปครับเจอศอกกล้าพยัคฆ์ อ้าวเทได้อีกทีนึงอ้าวค่อยลุกค่อยๆลุกขึ้นมากล้าพยัคฆ์ ลุยครับทองครับเจอหมัดอีกแล้วแทงขวาคืนอ้าวเทคืนบ้างกล้าพยัคฆ์
โอ้ย เอามาอยู่ที่ความพยายามของทองแล้วครับนี่ครับมาจับได้เค้นบิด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 เอา ว่าดูครับ โอ้ยติดมุมไปหน่อยครับอาจารย์ดอนชัยแกะมาก่อนแม่ปลายยกสี่อ่ะยังได้ลุ้นอยู่นะทองยังเหลือยกหน้าอีกสามนาทีครับขยับ มาเดี๋ยวพักแก้เกมพักแก้เกมแป๊บ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าของสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่นะครับพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย เจ เจ ปอซาวน่าพร้อมด้วยเดอะสเปซขอนแก่นครับลองสัมผัสได้บริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
ยกสุดท้ายนะครับมียาฉีดมาหลายแสนบาทเลยนะครับให้กับทองนะครับทีมงานสั่งเดินอย่างเดียวเอามาดูกันกล้าพยัคฆ์เดินอยู่ดีๆนะครับยกนี้ มาชกในเกมตั้งรับแต่ว่าวงในก็ยังแข็งแรงครับได้ลูกแข็งแรงนะครับล็อกเอาไว้ก่อนทำให้ทองก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดมากนะครับ ต้องพยายามนะครับห้าแสนบาทนะครับยาฉีดพยายามจะเบียดเข้าไปแทงต้องทำให้ต่อเนื่องครับ
อ่าแต่กล้าพยัคฆ์กันเนี่ยครับพยายามมา ใช้ลูกแข็งแรงนะครับ กอดไว้ก่อนบิดไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนครับ ใบสั่งของทองก็คือเดินต่อยเดินเสียบครับไม่ต้องจับไม่ต้องแต่งตัวครับ แน่แต่พอจับแล้วแต่งตัวเนี่ยครับ ตีไม่ได้ครับ ครึ่งล้านเลยนะครับห้าแสนครับ กับหนึ่งนาทีสี่สิบสามตรงนี้นะครับยกสุดท้ายครับคู่ที่สองของเราวันนี้ครับ เพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับ บิดเนี่ยครับเหลี่ยมสุดท้ายครับ แรงแกยังเหลือครับบิดไว้เลยครับ กล้าพยัคฆ์ วันของโอม MBK ครับ ก็ยังไม่ยอมนะครับ ยอมไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้นี่คิดได้ทำยากแล้วครับเรื่องของเรี่ยวแรงด้วยครับทองสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับ
อื อ่า แต่ว่าก็ยังเดินอยู่ครับ ยังไม่ท้อยังไม่ท้อครับโอ้โหแต่ว่า โอ้ยนี่ครับมาสะบัดศอกไปโอ้ยแต่ว่าโดนโดนคืนมาเหมือนกัน มาลูกศิษย์ยี่ห้อแชมป์ใจเพชรครับเพราะฉะนั้นยอมง่ายๆไม่ได้ยอมง่ายๆไม่ได้ครับ ที่มุม พี่วีก็โบกเดินเดินเดินห้าแสนบาทนะครับห้าแสนบาทโอ้โหแต่ว่าวันนี้ กล้าพยัคฆ์นี่ เรียกว่ายังหาจุดจุดจุดอ่อนไม่เจอเลยครับพี่อาลี
ไฟนี้ก็ถือว่าทองก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับแต่กล้าพยัคฆ์นั้นแข็งแรงเหลือเกินนะครับโอ้โห ดูนะครับได้ทั้งบูทั้งบุญด้วยหมุนไปเรื่อยมีแข้งซ้าย คุมเกมเอาไว้ดูจะมั่นอกมั่นใจทองเองพยายามจะเบียดเข้าไปก็โดนกล้าพยัคฆ์นะครับล็อกเอาไว้ก่อนตีไม่ถนัดแล้วครับกรรมการดอนชัยแยกก่อนนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับ พยายามจะเบียดเข้าไปต้องมีหมัดมีศอกแล้วนะครับพยายามจะจ้วง กล้าพยัคฆ์นี่แหละครับต้องล็อกเอาไว้โอ้ ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
ก็ถือว่าทำหน้าที่สมบูรณ์แบบทั้งคู่ครับ แต่ว่าดูครับ ทีมงานฝ่ายแดงกล้าพยัคฆ์ครับดูสีหน้าชื่นอกชื่นใจครับ แล้วก็นี่ครับใบสุดท้าย มุมแดงครับกล้าพยัคฆ์วันของโอม เอ็ม บี เค วันนี้โชว์ฟอร์มสวยครับ ชนะคะแนนทองศิษย์เจริญทรัพย์ไปนะครับนี่ครับ อ่ะท่านผู้ชมครับในช่วงนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเราจะมีผลิตภัณฑ์ดี